แล้วก็ที่โตนนี่จากกันแล้วเนี่ยแต่เขาเป็นโตนบ่ได้เด้
เอา สวัสดีครับแฟนเพจวันนี้ แอดมินพามาดูควายสิบเจ็ดตัวนะฮะสิบเจ็ดตัว น่ารักน่ารักตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ผสมตัวน้อยๆนะที่คอกที่บ้านน้ำพุนะอื้อหือเยอะเลยสิบเจ็ดตัว ท้องอยู่สองสามตัวนะฮะอืมแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าแม่อีอีค่ายยกคอกเลยมาครับเนี่ย
ค่ะ
บ่มีหลาเบิงเนาะ
ค่ะ แม่บ่มีเวลาเบิ่งค่ะ
อืมครับ ควายนะ ทั้งควายหนุ่มสาวแล้วก็ควายตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะฮะ ยกคอกเลยฮะ แล้วก็ลูกแล้วก็มีท้องอยู่สองสามตัวนะฮะอยู่อยู่อะไรเรา เนี่ย มองอยู่ตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่อยู่เยอะเยอะ ก็คุณแม่จะขายอยู่ที่สี่แสนห้า
ค่ะ
อ๋อ ก็คือมาดูที่บ้านน้ำพุได้เลย แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็อ่าสนใจก็มามา มาดูควายได้นะฮะดูก็คือ เนี่ย คุณแม่เขาทำธุรกิจอ่า หลายอย่างฮะก็ไม่มีเวลาดูครับ แล้วก็อายุก็มากด้วยโอ้เขาตัวนั้นแปลกดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มันคือเป็นแบบนั้นนะ
เขา เย้ยฟ้าท้าดินค่ะ
เออ
ตัวนั้นก็เริ่ม
เออ
ตัวนั้นก็เริ่มจะท้องแล้วค่ะ
ท้องเหรอ
ค่ะ ตัวเมียค่ะ
อ๋อ ตัวเมีย
ค่ะ
เย้ยฟ้าท้าดินเขาแปลกมาก
แต่เขาก็เชื่องทุกตัวค่ะ
เออ
น้องๆจะเชื่องทุกตัว
ไม่กลัวกล้องเลยตัวนี้ตัวใหญ่เลย
อ่าฮะตัวนั้น
ตัวนี้พิเศษนะ
อ่า
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
สองปีกับสองเดือนกับสิบแปดวันค่ะ
ส่วนใหญ่วัวควายไม่แก่เนาะ ควายแบบหนุ่มๆ
ค่ะ ควายหนุ่มสาวเลยค่ะ
อืม นะฮะ ขายยกฝูงนะฮะที่นี่ ก็มาดูได้นะครับ ที่บ้านน้ำพุนะฮะ
อืมอืมอืมมีโซนรักโซนกระโหห้องผมคิดไปโซนกันโอ้ยยังไงฮีโซนก็ไล่ฮีห้อนฮีโซนก็ไล่
นี่พื้นที่ก็ดีกว่าครับเนี่ยมันร่มรื่นอย่างเนาะมันมีพื้นที่ให้เล่นให้
อ่ะ มี
มีสระ
ถ้าไงเขาก็บ่ได้เปิดเพียแบบว่าเขาก็บ่มีเวลานะคะ
ปะเล่น งั้นเล่นน้ำ
ลงได้เบิดแต่เดี๋ยวงานเคยเปิดลอยดงแดงดงแดงเนาะแต่อันน้อยๆเกิดใหม่อัน ยกหันหันบอค่อยรู้เฮาเวลาเขาเปิ้ลว่าเขาอีเล่นไปเล่นมาเขาอีบยักไปนะเขาอีห้องห้าโมงคืนมานะเขาก็ทายไปไล่โตแล้ว.
มีโฮม